การดูดวงจะเป็นการดูดวงโดยรวมซึ่งจะไม่เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ การดูดวงครั้งนี้อาจจะตรงแล้วก็ไม่ตรงกับใครก็ได้ค่ะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ถ้าดีนำแนวคิดและข้อดีกลับไปใช้นะคะ แต่ถ้าไม่ดีวางไว้หรือไม่ต้องรับไปค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ CrazyTarotT นะคะสำหรับวันนี้เรามาทำ Pick a Card กัน Pick a Card วันนี้นะคะจะมาคุยกันในหัวข้อที่ว่าทำไมไม่ลืมสักทีนะคะสำหรับคนที่เลือกชาวกองที่หนึ่งนะคะ คือไพ่ใบนี้ แล้วก็กองที่สองนะคะ คือไพ่หน้าตาแบบนี้ ในตอนไตเติลที่เพื่อนๆได้เลือกไปเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ ทำไมไม่ลืมสักทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคนคนนี้ที่เรายังไม่ลืมเขาอะ เขามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ วันนี้จะให้เลือกแค่สองกองเท่านั้นเนาะ จะได้แบบคลิปไม่ยาวเกินไป ฟังกันแบบชิลๆเพลินๆนะคะ คนชาวกองที่ที่เลือกชาวกองที่หนึ่งนะคะ เอ่อ คนคนนี้เป็นคนอย่างไร เขาอาจจะเป็นคนธาตุไฟนะคะ ก็เมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนูขึ้นมาเลยชัดนะคะ แล้วก็อาจจะเป็น เอ่อ มิถุนตุลกุมด้วยเช่นกันนะคะ อือฮึ แล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือ เอ่อ โทษนะคะ ก็คือชาวกรกฎมีนพิจิกด้วยเช่นกันนะคะ คนนี้เนาะ อือฮึ มีความเป็นธาตุไฟขึ้นมาด้วยนะคะ คนคนนี้ คนคนนี้เขาเป็นคนเรียกว่าอาจถ้าจะสำหรับบางคนนะคะ เอ่อ เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนที่ดูแล้วมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะคะ คือเดินไปไหนเนี่ยมีแต่คนมองแล้วก็แบบให้ความสำคัญเขาเป็นอย่างมาก ไม่ว่าเขาจะทำอะไร หยิบจับอะไรอยู่ในองค์กรไหนก็ตามนะคะ คนคนนี้เป็นคนแบบเหมือนได้รับการยอมรับแล้วก็ให้เกียรติมีชื่อเสียงนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดูแล้วมั่นคงอยู่ในระดับผู้บริหารด้วยก็ได้นะคะ ที่สำคัญที่เรายังลืมเขาไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาแอบเป็นคน มีความเร่าร้อนนะคะ มีคน มีความเป็นแบบเซ็กซี่นิดนึง แล้วก็โรแมนติกด้วยในตัวเองนะคะ มันเลยทำให้ลืมกันยากอะเนาะ แบบ เป็นคนละมุนอะไรอย่างเงี้ย อ่อนโยนนะคะ พูดจาอ่อนหวาน น่ารัก เข้าหาเราได้ถูกจังหวะอะไรเงี้ยค่ะ รู้ว่าจะเราชอบอะไร เราไม่ชอบอะไร เขาเอาใจใส่ เขาเทคแคร์เราตลอดเวลานะคะ เขารู้ เขาใส่ใจในรายละเอียดของเรานะคะ คนคนนี้เขารู้จักเราเป็นอย่างดี แล้วก็ดูแลเราเป็นอย่างดีด้วย ครั้งหนึ่งที่เคยมีความสัมพันธ์กันนะคะ คนคนนี้เขาแบบ เหมือนเป็นคนที่ เอ่อ ให้เกียรติเราในลักษณะที่ว่าไปไหนมาไหน ทำอะไรก็ตาม เขาจะคอยบอก เขาจะคอยแบบ คอยบอกแล้วก็แนะนำให้ใครๆได้รู้จักเราอยู่เสมอว่าเราเป็นใคร เราเป็นแฟนเขา เราเป็นคนที่อยู่ในจุดที่เรียกว่ากำลังดูใจกันอยู่ เป็นคนที่แบบ เอ่อ เหมือน เรียกว่าให้ ให้เกียรติแล้วก็ให้คุณค่ากับเรามากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็เหมือนแบบมุ่งมั่นที่จะทำอะไรหลายๆอย่างให้เรา เราเลยรู้สึกว่าคนคนนี้แหละ ที่ต้องเป็นเนื้อคู่ของเราแน่ๆเลย ต้องแบบมาแล้วใช่แน่ๆเลย ต้องจบที่คนนี้แหละ ฟันธงแน่นอนเลยว่าต้องจบที่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเลยทำให้ลืมเขายากนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานเพิ่มเติม ดูพลังงานเพิ่มเติมกันนะคะว่า เอ่อ เรารู้สึกอย่างไรกับเขาณตอนนี้นะคะ อันนั้นเมื่อกี้เราพูดไปถึงในเรื่องของ พาร์ท ที่ผ่านมาเนาะ ในเรื่องของอดีตเดี๋ยวเรามาดูว่า แล้วตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เอ่อ มันมีคุณค่าทางจิตใจกับเรามากๆเลย จริงๆเราอยากเก็บรักษามันไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ หรือจริงๆแล้วเราอยากให้แบบ อยู่กับเราตลอดไปเลยด้วยซ้ำ อยากให้มันเป็นอะไรที่แบบ ฟันธงได้แล้วว่าครั้งเนี้ยคือจบสิ้นละ จบสิ้นแบบ Wedding Square เลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย จบรักกันครั้งนี้แบบ คนคนนี้แหละที่ฉันรอคอยแล้วก็เฝ้าหามาโดยตลอด คนคนนี้แหละที่ฉันจะประกาศให้ใครๆได้รู้ว่า คนคนนี้คือคู่ชีวิตของฉันนะคะ คือสถานการณ์ตอน ตอนเนี้ยที่เรามองภาพย้อนกลับไปในอดีตอะค่ะ เรามอง เรามองในลักษณะนี้เนาะ แล้วจริงๆ ณ ตอนเนี้ยค่ะ ที่เรามองอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยเราคิดว่าจริงๆแล้ว เอ่อ มันก็ลงตัวของมันแล้วนะ ถึงแม้เขาจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ความสัมพันธ์มันอาจจะจบลงไปแล้ว เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว แต่ว่า เรามองว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมามันเป็นโอกาสที่ดี เป็นโอกาสที่แบบ ได้รู้จักกัน ได้คบหา ได้สมาคมกัน ได้แบบครั้งหนึ่งเราเคยรักกันอะไรประมาณเนี้ย เคยได้ดูแลร่วมกัน เคยได้แบบทำอะไรร่วมกัน เผชิญปัญหาต่อสู้อะไรฟันฝ่าร่วมกันมาตลอด แล้วก็รวมถึงการวางแผนที่จะมีอนาคตร่วมกันเลยด้วยซ้ำนะคะ เรามองว่าจริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้แย่ซะอะไรขนาดนั้น เรามองว่าการผ่านไปครั้งเนี้ยที่เขาไปแล้วเนี่ย มันก็ดี แต่เพียงแค่ยังไม่ลืมเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า แล้วเรารู้สึกอย่างไรถ้าได้คุยกันอีกนะคะ ขอสี่ใบแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดูว่าเรารู้สึกอย่างไรถ้าได้กลับมาคุยกันอีก อืม อืม เรารู้สึกว่าถ้าได้กลับมามันคงดีมากๆ แล้วก็ เราน่าจะทำอะไรได้เต็มที่หรือทำอะไรที่มันชดเชยกับสิ่งที่ผ่านมาที่เรายังไม่ได้ทำ ที่เราเคยคิดว่าเราจะทำแต่เรายังไม่ได้ทำ หรือณตอนนั้นน่ะเราทำแล้วมันยังดีไม่พอ เราลืม หรือเรามองข้ามอะไรไปจนแบบ ให้ทุกอย่างมันเลยผ่านในจุดที่เป็นรูรั่วจนให้ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันละเลยไปสู่จุดที่แบบมีปัญหาได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เหมือนต้องแยกจากกันไป ต้องแยกจากกันไปนะคะ เหมือนถ้าได้คุยกันอีก เราจะไปแก้ไขณจุดนี้ แต่ซึ่ง เราจริงๆแล้วเราก็เหมือนแอบลึกๆอยู่ในใจ แล้วก็มองว่า มันอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้ว มันอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้ว เราเฝ้ามองแต่ว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้จริงๆมันจบลงไปแล้ว ซึ่งเราก็ไม่ได้พยายามที่จะ ไขว่คว้าค้นหาโอกาสที่จะได้กลับไปจูนกันใหม่จริงๆจังๆแบบสมบูรณ์จริงๆด้วย สักครั้งเลยด้วยซ้ำนะคะ สำหรับชาวกองที่หนึ่งเนาะ ป้อมมองว่าเราเหมือนแบบยัง ยังไม่เคยทำเต็มที่อ่ะ ยังไม่ได้ทำเต็มที่ที่จะแบบไฟเพื่อจะได้เขาคืนมาอะไรลักษณะเนี้ย มันเลยเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างคาใจแล้วเราก็ อืม ไม่ได้กลับไปทำหรือจะแก้ไขอะไรจริงๆสักทีอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่า แล้วเราสองคนน่ะจะได้กลับมาคบกันไหมนะคะ ดูตรงนี้นะว่าจะได้กลับมาคบกันไหม อืม ป้อมมองว่าณตรงนี้นะคะ โอกาสในการกลับมาของคนสองคนเนี้ยของคนชาวกองที่หนึ่งอ่ะ ค่อนข้างจะเป็นไปได้น้อยนะคะ เพราะว่าเหมือนต่างคนต่างไป เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้ว รวมถึงไปเจอเรื่องราวอะไรที่ผ่านมาพอสมควรแล้วจนแบบระยะเวลามันละเลยมานานจน ไม่สามารถจะกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันได้แล้ว แต่ว่าก็มองว่าในเนี้ยมันยังมีมิตรภาพดีๆ หรือมันมีโมเมนต์อะไรดีๆที่ซ่อนอยู่ด้วยซ้ำนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้กลับมาจูนกันก็ตาม เพราะว่ามันมันมีกำแพงของกันและกันอยู่นะคะ ตรงเนี้ยจริงๆแล้วยังมีกำแพงของกันและกันอยู่ แต่ว่าเราให้คุณค่า กันและกันในจุดๆที่เรียกว่าอาจจะเป็นมิตรภาพหรือว่าลักษณะของความเป็นเพื่อนอยู่นะคะ ตรงนี้เนาะที่เห็นจาก ชาวกองที่หนึ่งนะคะ จริงๆ เท่าที่เห็นนะคะ เหมือนความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยถึงแม้จะไม่ได้ลืมกัน แต่อาจจะยังไม่ได้ห่างหายกันออกไปจากชีวิตนะคะ ที่เห็นเนาะอาจจะยังวนเวียนกันอยู่ในรูปแบบของมิตรที่ดีแล้วก็คู่คิด ที่ดีในจุดจุดหนึ่งที่เรียกว่าคนสนิท ลักษณะนี้นะคะ โอเคค่ะ จบลงแล้วนะคะสำหรับชาวกองที่หนึ่งรู้สาเหตุที่ยังไม่ลืมเขาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูชาวกองที่สองกันนะคะว่าสาเหตุ ทำไมยังไม่ลืมกันสักที มาต่อกันค่ะสำหรับชาวกองที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของ คนที่เราไม่ลืมเขาเนี่ย ที่เราลืมเขาไม่ได้สักทีเนี่ยของชาวกองที่สองนะคะ ว่าคนคนนี้เขาเป็นใครกัน นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ คนคนนี้เป็นใครกันนะ ที่เราไม่ลืมลืมไม่ได้สักที คนคนนี้อาจจะเป็น ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม หรืออาจจะเป็นธาตุน้ำได้ด้วยเช่นกันนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็มีความเป็นธาตุไฟแฝงมาด้วย เมษสิงห์ธนู นะคะ อ่าฮะ โอเค แล้วก็อาจจะมีความเป็นชาวราศีตุลด้วยเช่นกันนะคะ คนคนนี้เนาะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง คนคนนั้นที่เรา คนคนนี้เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวป้อมมาดูว่า ป้อมมองว่าคนคนนี้เขาเคยเหมือนแบบ protect เรา เคยปกป้องเราจากสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ เราหาหนทางไม่ออกอะค่ะ เราแบบเหมือนไม่รู้จะไปทางไหน ไม่รู้จะพึ่งใคร แต่คนคนนี้ ยื่นมือแล้วก็เข้ามาช่วยเราได้ทันพอดี ได้แบบทันช่วงเวลานั้นพอดี หรือบางทีเขาไปอยู่ในจุดๆนั้น หรือช่วงเวลานั้นของความสัมพันธ์ในในการคบกันนะตอนนั้นพอดี เลยทำให้มันมีความทรงจำอะไรบางอย่างที่เรียกว่า ยังผูกพันกันอยู่ ยังแบบดำเนิน กันในความคิดความรู้สึกของกันและกันอยู่เลยทำให้แบบเหมือนเราอะลืมเขาไม่ได้นะคะ คนคนนี้เหมือนเขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เรียกว่าออกไอเดีย ออกความคิดอะไรต่างๆในการสร้างอนาคต หรือว่าการสร้างความฝันของเราให้เรารู้ว่าเราอะมีเป้าหมายชีวิตอะไร เป้าหมายชีวิตของเราควรจะดำเนินไปอยู่จุดไหน แล้วเราควรจะทำอะไรต่อจากนี้เป็น step step ขึ้นไปอะค่ะ เราเลยให้ความสำคัญกับคนคนนี้พอสมควร ให้ความสำคัญ แล้วก็ให้ค่าเขามากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในจุดที่ว่าคอยเป็นคู่คิดกับเรา คอยเลือกให้เราว่าอันไหนเหมาะสมกับเรา อันไหนดีกับเรา คอยให้ข้อคิด ให้มุมมองที่ดี ให้เราได้ดำเนินชีวิตต่อได้ ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะยากลำบาก หรือแบบรุมเร้าไปด้วยปัญหาต่างๆ ที่เราจะต้องแก้ไขนะคะ ณ ตอนนั้นเขามาอยู่ในจังหวะที่เรียกว่า เอ่อ ซีน ซีนซึ้งแล้วมันลืมยากประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า เอ่อ ตอนเนี้ยเรารู้สึกอย่างไรนะคะ กับความสัมพันธ์อันนี้ที่มันจบไปแล้วแต่เรายังไม่ลืมนะคะ ตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร อืม เรารู้สึกเหมือน ลึกๆเราแอบ ก็เป็นอิสระ อืม ก็ enjoy กับการเป็นโสดเนาะ ก็แบบเหมือนได้เข้าสังคมมากขึ้น ได้พบเจอใครๆมากขึ้น ได้เหมือนแบบปลดปล่อยตัวเองจากอะไรในสิ่งที่ไม่เคยทำนะคะ ได้ไปอยู่ในจุดที่เรียกว่าเหมือนก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ทำเลย แล้วก็อ่ะได้ทำหลังจากที่ไม่มีเขาแล้ว จริงๆมันก็ชิลดี มันก็ดูสบายดี แต่เรายังห่วง มันยังหลุดพ้นพันธนาคารความสัมพันธ์เก่าๆไม่ได้ อารมณ์เก่าๆ ซีนเก่าๆ ฟีลลิ่งเก่าๆ ที่เรายังคงยึดติดอยู่ มันยังคงลืมไม่ได้สักทีนะคะ ที่เห็นนะ แล้วเดี๋ยวดูต่อว่าเรารู้สึกยังไงอีก เรารู้สึกเหมือนว่าจริงๆแล้วบางเวลาค่ะ เราต้องสู้กับใครก็ไม่รู้หรืออะไรก็ไม่รู้ที่เข้ามากระทบชีวิตเรา ที่เข้ามาในชีวิตเราแล้ว โดยที่ไม่มีคนที่รู้ใจสักที หรืออาจจะไม่ได้มีเขาอยู่ข้างๆ ณ ตอนนี้นะคะ ที่เรารู้สึกเนาะ เราแอบแบบเหมือนมีความลังเลว่าไปง้อดีไหมเนาะ ให้เขากลับมาดีไหมเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ให้เขาแบบได้รู้สักทีได้ไหมว่าแบบ เออ ฉันกลัวอยู่นะ ฉันอยู่ในสภาวะที่ไม่มั่นคงเลย ถ้าเธอกลับมามันคงจะดี อะไรลักษณะนี้ค่ะ ที่ ที่เห็นนะคะ เหมือนตอนเนี้ยเราคิดอะไรอยู่เนี่ย อยู่ในหัว เดี๋ยวเราดูกันต่อนะคะว่า แล้ว เรารู้สึกอย่างไร ถ้าสมมุติว่า จะได้กลับมาคุยกันอีกนะคะ ป้อมดูให้นะ ป้อมมองว่าเหมือนจริงๆเรายังไม่ชัวร์ด้วยซ้ำว่าจะเอาเขากลับมาดีไหม ถึงแม้ใจอยากจะให้กลับมาแล้วแบบมัน มันได้รับฟีลลิ่งเดิม ได้รับความอบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ ได้ดูแลกันเหมือนเดิม ได้ทำอะไรร่วมกัน เหมือนเดิมอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วลึกๆอะเรายังแบบ ถ้าคุยอะกลับมาคุยยังไม่มั่นใจเลยว่าเอาดีไหมวะ กลับมาดีไหมน้ออะไรเงี้ย ถ้าให้กลับมาจริงหรือเริ่มไปจุดประกายก่อน แล้วถ้ามันยาวอ่ะ มันอาจจะไม่โอเคก็ได้ เพราะว่า มันอาจจะไม่ได้จูนกันติดแล้วก็ได้ อืม เพราะว่ามันจบไปแล้ว มันเป็นเหมือนแก้วที่ร้าวไปแล้ว ทุกอย่างมันแตกหักไปแล้ว มันเสียหายไปแล้วจน จนเรามองว่าถ้ากลับมาคุยกันอีก บางทีมันอาจจะไม่ได้ลงเอยกันก็ได้นะ อันเนี้ยค่ะที่เห็นนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราดูว่า มีโอกาสไหม ที่ชาวกองที่สอง กับคนที่ เรายังลืมเขาไม่ได้อะค่ะ จะได้กลับมาคบกัน มีโอกาสไหมที่ ชาวกองที่สองจะได้กลับมาสานสัมพันธ์กับคนที่ยังลืมไม่ได้สักที โอ้ ป้อมมองว่าโอกาสมันค่อนข้างแบบ น้อยมาก โอกาสมันค่อนข้างน้อยมาก จนไปถึงแบบอาจจะไม่มีโอกาสเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าสำหรับชาวกองนี้นะคะ มองเหมือนว่าเขากับเราอาจจะไม่ได้ติดต่อกันแล้ว ดีไม่ดีอาจจะเหมือนบล็อกกันไปซะทุกทางเลยด้วย เพราะว่าความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะแบบ จบลงด้วยอาจจะจบกันด้วยไม่ดี มีการพูดคุยที่ไม่ดีต่อกัน การสื่อสารโดยใช้คำหรืออารมณ์ที่ไม่ดีต่อกัน จนทำให้มัน กระเจิดกระเจิงไปหมดเลย ความสัมพันธ์ ความรู้สึกนะตอนที่มันแตกหักอะค่ะ มันกระเจิดกระเจิง มันแบบกระจายไปหมดแล้ว ไม่สามารถจะปะติดปะต่อให้มันมาสมบูรณ์แบบได้อีกแล้ว มันมีบาดแผลที่ยังคงยึดอยู่แล้วแบบละไม่ได้นะคะ ยังวางไม่ได้ คู่ คู่ของชาวกองที่สองคนนี้ที่เรายังลืมไม่ได้ โอกาสรีเทิร์นค่อนข้างจะน้อยมาก เพราะฉะนั้นป้อมมองว่ามันก็ดีเนาะที่อย่างน้อยก็ เราก็ตัดสินใจฟันธงแล้วว่าเราจะ move on แล้วเราไปให้ได้อย่างนี้นะคะ มันเป็นการตัดสินใจของเราแล้ว เราเคารพการตัดสินใจของตัวเราแล้วเราก็เดินหน้าต่อนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ Pick A Card วันนี้นะคะ จบลงแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ป้อมด้วยนะคะ สำหรับช่อง Crazy Tarot สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ